สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Deco Electric Motorcycle รุ่นปี 2025 ซึ่งเป็นรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในขณะนี้ Deco Electric Motorcycle รุ่นปี 2025 มีการออกแบบที่ทันสมัยและสวยงาม โครงสร้างทำจากวัสดุคุณภาพสูงทำให้มีความแข็งแรงและทนทานขนาดของรถอยู่ที่ 1,645 มิลลิเมตร x 720 มิลลิเมตร x 1,035 มิลลิเมตร ซึ่งเป็นขนาดที่เหมาะสมสำหรับการขับขี่ในเมืองและการเดินทางระยะไกล มอเตอร์ของ Deco Electric Motorcycle มีพลังงานสูงถึง 1,200 วัตต์ทำให้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากนี้ยังสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง 200 กิโลกรัมทำให้เหมาะสำหรับผู้ขับขี่ที่มีน้ำหนักหลากหลาย แบตเตอรี่ของรถมีความจุ 60V 72V 20R ซึ่งสามารถให้ระยะทางการขับขี่ได้ระหว่าง 40-60 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง เวลาในการชาร์จแบตเตอรี่อยู่ที่ประมาณ 6-8 ชั่วโมง ซึ่งถือว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการชาร์จในช่วงกลางคืน ระบบเบรกของ Deco Electric Motorcycle เป็นแบบดิสทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ทำให้มีประสิทธิภาพในการหยุดรถที่ดีและปลอดภัย ยางหน้ามีขนาด 90 90-12 หรือ 3.5-10 ซึ่งช่วยให้การยึดเกาะถนนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ Deco Electric Motorcycle ยังมีระบบกันสะเทือนที่ดีทำให้การขับขี่เป็นไปอย่างนุ่มนวลและสบาย ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือบนถนนที่มีสภาพขรุขระ การออกแบบที่ทันสมัยและสวยงามของ Deco Electric Motorcycle ทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกภูมิใจเมื่อได้ขับขี่บนท้องถนน นอกจากนี้การใช้พลังงานไฟฟ้ายังช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ทำให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสำหรับราคาของ Deco Electric Motorcycle รุ่นปี 2025 อยู่ระหว่าง 550-570 ดอลลาร์ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าที่มีคุณสมบัติและประสิทธิภาพเช่นนี้ หากคุณกำลังมองหารถจักรยานยนต์ไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพสูง การออกแบบที่สวยงามและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Deco Electric Motorcycle รุ่นปี 2025 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างแน่นอน ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ